สวัสดีครับมาพบกับเฮียอีกเช่นเคยครับใครสนใจในเกมบาคาร่าติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเฮียบอยบาคาร่ากันครับอ่ะวันนี้ครับอย่ารอช้าครับอยู่บ้านครับไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องเสี่ยงกับโควิดครับเข้ามาเล่นในเกมบาคาร่าเซ็กซี่ครับเข้ามาหาเงินเข้ามาหาตังครับรับรองว่ามีแต่บวกมีแต่รวยนะครับอ่ะวันนี้จัดไปครับเซ็กซี่บาคาร่าห้องที่สี่ไม่ว่าห้องไหนก็สามารถทำได้นะครับอ่ะมาครับ ใครอยากได้ตังค์ใครอยากได้กำไรแอดบอยห้าห้าเข้ามาสอบถามหรือสมัครรับสูตรของเฮียไปใช้แบบฟรีๆกันเลยทีเดียวหรือก็อยากได้โปรโมชั่นนะครับเทคนิคการเล่นก็แอดบอยห้าห้าเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่ะวันนี้เฮียก็อยู่บ้านครับอยู่กับธรรมชาติครับสบายสบายอ่ะไม่ต้องเสี่ยงโควิดอ่ะหาแต่ตังค์ครับปั่น ช่องตังนี้เลยอ่ะมาครับใครอยากได้เงินใครอยากได้ตังค์ครับเข้ามาบวกเข้ามาวางตามเฮียกันได้อ่ะไม้นี้ก็ใส่ไปที่น้ำเงินหรือ player กันก่อนเลยนะครับอ่ะ วันนี้เข้ามาหากำไรสัก สองพัน บาทนะครับอ่าวันนี้ก็มีทุน เก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ มีทุน เก้าพัน บาทอ่ะมาครับ มาได้จะป๊อกก่อนไหม อ๋อไม่ป๊อกครับอ่ะไม่เป็นไรครับมาใบที่สามครับ อ่า สามแต้มก็จะบวกได้ไหมอ่ามาดูกันก่อนกรงไพ่แบบนี้อ่าสามแต้มก็บวกได้นะครับสามแต้มก็บวกได้นะครับเออมาได้ก็บวกมาก่อนครับอ่า ใครสนใจอยากได้สูตรเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ตรงหน้าล่างนะครับอ่าวันนี้ไม่รอช้าครับมามาบวกกันต่อมาจัดกันต่ออ่ามานี่ก็ใส่ไปที่แดงหรือ banker กันเลยนะครับ ย้ำว่าอย่าเล่นตามสูตรของเฮียนะฮะใครอยากได้ครับแอดบอยมานะครับตามลิงก์เฮียจะแปะไว้ให้นะครับใครอยากได้โบนัสเทคนิคการเล่นทุกอย่างก็แอดตามลิงก์ด้านล่างมาได้เลยครับอ่ามาบวกกันต่อครับอ่าใครสนใจก็เข้ามาบวกเข้ามาวางตามเฮียกันได้นะครับ อ่าออกมาครับของเรากอสองกอสามนะฮะโอ้ไม่ได้ครับเอาไม่เป็นไรครับมันป๊อกแปดไปฮะบวกหนึ่งไม้เสียหนึ่งไม้ครับอ่าเราได้มาสองไม้เสมออยู่นะครับ เนี่ยแต่ไม่ต้องตกใจไปครับสูตรตัวนี้เอาอยู่นะครับอ่าสูตรของเฮียเอานี้ตัวเอาอยู่ เราเล่นวันไม่เกินสามไม้ถึงห้าไม้เราบวกทุกวันวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ อ่ะมานี้เฮียว่าน่าจะตัดมาแขวงบัง banker นะครับอ่ะ จากการนำกุเอาไพ่กับกับสูตรให้มานะครับอ่ะมานี่ก็ใส่ไปที่ banker หรือแดงกันเลยนะครับเออ นะอ่ะมาครับมานี่มาบวกคืนก่อนเมื่อกี้นะครับเราป๊อกมาอ่ะเราบวกมาหนึ่งไม้เราเสียไปหนึ่งไม้อ่ะไม้ที่สามของเราครับ เราเล่นวันไม่เกินสามไม้ถึงห้าไม้เราก็บวกมาทุกวันอ่ะป๊อกแปดมาป๊อกแปดมาดิป๊อกแปดมาดิอ่า เห็นไหมครับอยู่บ้านก็หากำไรแบบง่ายๆแบบนี้ได้นะครับไม่ว่าใครนะครับเรามีทุนน้อยๆเราก็บวกได้เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับเอออยู่บ้านอยู่กับธรรมชาติความเสียงนกเสียงกาไป นะครับเออ อ่าแล้วก็มาเล่นในเว็บของเรานะในค่ายของเรานะครับมีโปรโมชั่นตั้งมากมายนะครับสนใจแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะมาครับไม้แรกบวกไม้สองเสียครับไม้สามบวกมาครับเออเราเล่นมาสามไม้บวกมาสองไม้แล้วอ่าไม้ไม้สี่มา อ่ะไม้สี่บวกมา อ่ะจะป๊อกอีกไหมจะป๊อกแปดอีกไหมอ่ะป๊อกแปดมาดิป๊อกแปดมาดิเห็นไหมครับเราเล่นมาสี่ไม้บวกมาสามไม้นะครับอ่า เห็นไหมครับอยู่บ้านก็สามารถสร้างกำไรได้ทำกำไรได้ใครสนใจแอดบอยมาเลย ตามลิงก์ด้านด้านล่างได้เลยอ่าสนใจแอดมาเลยอ่ามา อ่าแอดมาเลยครับอ่ามานี่ก็ใส่ไปที่แดงหรือ banker อีกครับอ่าเล่นตามสูตรนะครับย้ำว่าเล่นตามสูตรไม่เคยนอกกรอบจากสูตรสูตรตัวนี้ทำกำไรได้จริงทำกำไร ได้ไวนะครับ อ่ะไม้ที่ห้าของเรามาครับจะป๊อกอีกไหมจะป๊อกเก้าไหมอ่าถึงไม่ป๊อกขอให้ได้สิบแต้มหกแต้มทุกไม้ก็ยังดีนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะของเราก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับเออ อ่ะห้าแต้มของเราห้าแต้มจะบวกได้ไหม อ่าแต้มบวกได้บวกมาดิบวกมานี่บวกมาดิเห็นไหมครับ เฮียเล่นมาห้าไม้บวกมาสี่ไม้เสียแค่หนึ่งไม้เองดีไม่ดีดูกันเอาเองใครอยากได้สูตรตัวนี้เพื่อไปทำกำไรนะครับเอสบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยครับเข้ามาสมัครครับเฮียเอาสูตรไปฟรีๆเลยนะครับอ่าช่วงโควิดแบบนี้นะครับอยู่บ้านหากำไรเบเมียกันดีกว่าครับอ่ะเอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วนะครับอย่าเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ